สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทอดพระเนตรการแสดงโขนชุดศึกอินทรชิตตอนนาคบาท วันนี้เวลา 18:51 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพชุดศึกอินทรชิตตอนนาคบาทที่มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจัดเป็นครั้งที่ 8 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสืบสานเผยแพร่โขนวิจิตรนาฏศิลป์ชั้นสูงของไทยออกสู่สายตาทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ การแสดงปีนี้เป็นตอนที่มีชั้นเชิงนาฏศิลป์ที่งดงามเช่นรำเบิกโรงการแสดงชุดระบำนารายณ์เจ็ดปางบทพระนิพนธ์ของสมเด็จพระบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศลานุวัติวงศ์ใช้ในการแสดงโอกาสสำคัญเท่านั้น ฉากตรวจพลของวิรุณยมุกการรบบนหลังม้าการแปลงกายหายตัวเข้าแทงพลลิงล้วนเป็นการกระบวนท่ารำชั้นครูที่สืบทอดมาจากกรมมหรสพของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้ยังมีตอนทำลายพิธีชุบศรนาคบาทของอินทรชิตฉากโพรงไม้โรทันที่มีความอลังการประกอบบรรยากาศที่น่าสะพรึงกลัวและฉากสนามรบที่ใช้เทคนิคการเปลี่ยนฉากใหม่ภาพพญาครุฑตัวใหญ่ที่โฉบเฉี่ยวลงมาทำลายนาคปีนี้เปิดโอกาสให้เยาวชนไทยร่วมคัดเลือกเป็นนักแสดงตัวเอกรุ่นใหม่ 5 ตัวละครคือตัวพระโขนตัวพระละครตัวนางตัวยักษ์และตัวลิงมีผู้สมัคร 795 คนได้นักแสดงเยาวชนร่วมแสดงโขนประจำปี 2557 ตัวละครละ 5 คนรวม 25 คน การแสดงโขนชุดศึกอินทรชิตตอนนาคบาทกำหนดจัดการแสดงรอบประชาชน 34 รอบ รอบนักเรียน 16 รอบ รวม 50 รอบ ระหว่างวันที่ 7 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 5 ธันวาคมนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมงาน World Travel Market 2014 เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยววิถีไทยปี 2558 ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร
วันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 เวลา 14:40 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 7 ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยัง Excel Exhibition Center กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ทรงร่วมงาน World Travel Market 2014 หรืองานส่งเสริมการท่องเที่ยวโลก โดยมีนางกอบการวัฒนวรางกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายณัฐวัฒน์ กฤษณามระ อุปทูตณกรุงลอนดอน นายธวัชชัย อรัญยิก ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คณะผู้บริหารและพนักงานเฝ้ารับเสด็จ ประเทศไทยเข้าร่วมงาน World Travel Market 2014 เพื่อประชาสัมพันธ์แนวคิดการท่องเที่ยว Discovery Thainess หรือการท่องเที่ยววิถีไทย ซึ่งจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยปี 2558 และมีผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวของไทยเข้าร่วมงาน เพื่อนำเสนอขายสินค้าทางการท่องเที่ยวในฐานะผู้ขาย โดยจัดพื้นที่เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ตลอดจนพบปะเจรจาธุรกิจกับผู้ประกอบการนำเที่ยวในฐานะผู้ซื้อ นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานต่างๆ ร่วมรณรงค์เผยแพร่แนวคิดการท่องเที่ยวตามวิถีไทย โดยกรุงเทพมหานครนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ อาทิ ตลาดโบราณหัวตะเข้ และตลาดหลวงแพ่งที่เขตลาดกระบัง สถาบันเศรษฐกิจสวนจิตรลดาได้สาธิตการจักสานย่านลิเภาที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงศึกษาหาความรู้จากย่านลิเภาด้วยพระองค์เอง
ที่มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ
ก่อนที่จะพระราชทานเป็นอาชีพเสริมแก่ราษฎร
สามารถเก็บ รักษาไว้ได้
ซึ่งเป็นการจุดประกายให้หลายจังหวัดในภาคใต้ของประเทศไทย
เช่น กระเป๋า ที่ทำด้วย
มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากย่านลิเภามากขึ้น
ก็คล้ายๆเช่นนี้
อีกทั้งยังเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวได้ชมการแสดงโขนตอนนาคบาท ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 6 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2557 นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานเอกชนร่วมนำเสนอการท่องเที่ยวแบบวิถีไทย อาทิ การทำสปาแบบสมุนไพรสด และการนวดแผนไทย โดยนำจุดเด่นของการนวดแบบราชสำนักและเชลยศักดิ์มาผสมผสานกัน ซึ่งคาดว่าในปีพุทธศักราช 2558 การท่องเที่ยวของประเทศไทยจะเติบโตขึ้น โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ทำความเข้าใจกับชาวต่างชาติ ถึงสถานการณ์ต่างๆในประเทศไทย และได้เพิ่มความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวได้อุ่นใจมากขึ้น อาทิที่เกาะเต่า ได้จัดตั้งสถานีตำรวจย่อย เพิ่มตำรวจอาสาสมัคร ติดตั้งกล้องวงจรปิดมากขึ้น ซึ่งการออกไปสร้างความเข้าใจดังกล่าว ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีจากกลุ่มผู้ดำเนินธุรกิจการท่องเที่ยวของประเทศอังกฤษ ที่คาดว่าจะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้น โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังได้ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยววิถีไทยที่เป็นเมืองรองจากจังหวัดใหญ่ๆ อาทิ ลำปาง เลย ระยอง น่าน จันทบุรี และนครศรีธรรมราช เพื่อตอบโจทย์นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยหลายครั้ง และต้องการท่องเที่ยวในสถานที่ใหม่ๆ ไม่ซ้ำที่เดิม ในการนี้พระราชทานรางวัล Thailand Green Excellence Awards UK แก่ผู้ประกอบการโรงแรม และผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวคุณภาพ ที่ให้บริการทางการท่องเที่ยว ตามแนวคิดการอนุรักษ์ และแสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อทรัพยากรโลก โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมอบรางวัลดังกล่าว เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการมีส่วนร่วม ต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และทรัพยากรทางการท่องเที่ยว ทั้งทรัพยากรธรรมชาติและวัฒนธรรม รวมถึงการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน โอกาสนี้พระราชทานสัมภาษณ์แก่นิตยสาร Wanderlust Magazine ของประเทศอังกฤษ และพระราชทานสัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนไทย ในเรื่องการรณรงค์ส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทย หรือ Thainess 2558 ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สำคัญสุดในการท่องเที่ยวของวิถีไทยนี่คือการที่ทำให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศเราเนี่ยชาวต่างประเทศนะ มีความสุขมีความ รู้สึกว่าเขาปลอดภัยเขามีความรู้สึกว่าคนไทยวิถีไทยคือความจริงใจ ใช่ไหมเป็นความจริงใจคือมีความมีน้ำใจ แล้วก็ยิ้ม Thailand is a land of smiles ใช่ไหมเพราะว่า หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสไม่ใช่หน้าบึ้งตึงอะไรเงี้ยก็คือความมีน้ำใจของซึ่งกันและกัน แล้วก็มีการทัวร์อาหาร ทัวร์อาหารก็ลงลึกไปเพราะอย่างเกาหลีเขาก็มีทัวร์ทำกิมจิอะไรเงี้ยคนไทยมีอาหารตั้งเยอะตั้งแยะ อาหารที่อร่อยๆเยอะแยะก็เรามีเอกลักษณ์ของเราเองอาหารที่ อย่างเช่นหมี่กรอบ ที่หมี่กรอบ ซึ่งทำยากแต่ฝรั่งเขาอยากทำอ่ะ เราก็จะมี cooking class ซึ่ง เริ่มตั้งแต่ หมายความถึงการไปซื้อของไปช้อปปิ้ง grocery shopping ตามตลาดตอนตลาดสดตลาดสดไม่ใช่ตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็มีของเขาอยู่แล้ว ตลาดสด ของเราก็เดี๋ยวนี้ก็ดีๆเยอะแยะใช่ไหมตลาดสดแล้วก็ให้ไปซื้อ เขาจะได้รู้จักวิธีทำรู้สึกวิถีไทยก็คือวิถีชีวิตของคนไทยก็ไปตลาดสดไปซื้อของไปกลับมาทำหมี่กรอบ เช่นอย่างนี้อะไรเป็นต้น หรือทำแหนมข้าวทอดที่เราชอบ แต่เราทำไม่เป็น แต่เราก็ไปเข้า cook ให้ฝรั่งเขาเข้า cooking class แล้วถ้าสมมุติเขาอยากจะ ลงลึกไปกว่านั้น เขาก็สามารถไปปลูกข้าวได้ ใช่ไหมไปปลูกข้าวได้แต่ความจริงปลูกข้าวเขาก็มีแล้วอย่างโรงแรม Four Seasons ที่เขามีตั้งนานแล้วเขามีแปลงข้าว แต่ถ้าฝรั่งเขาอยากจะปลูกข้าวก็ปลูกได้ อยากจะขี่ควายก็ขี่ได้ นี่คือวิถีไทยจริงไหม อย่างน้อยก็ เหมือนกลับไปสู่ธรรมชาติ แล้วก็ เราก็ไปทัวร์ตามไป สตรีทฟู้ดอย่างอร่อยๆอะไรเงี้ย
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
วันนี้เวลา 13:45 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีลัตน์พระวรชายาเสด็จแทนพระองค์ไปโรงแรมเซ็นทราศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ถนนแจ้งวัฒนะทรงเปิดการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ 16 ประจำปี 2557 เรื่อง 8 ทศวรรษประชาธิปไตย พลวัตแห่งดุลอำนาจจัดระหว่างวันที่ 6-8 พฤศจิกายนเพื่อเป็นเวทีสาธารณะแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาการในประเด็นเกี่ยวกับสภาพปัจจุบันและปัญหาการเสริมสร้างดุลยภาพที่เหมาะสมของการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทั้งในระดับสถาบันของรัฐและระดับพลเมืองจากผู้ทรงคุณวุฒิทั้งในและต่างประเทศรวมถึงภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อนำเสนอต่อองค์กรที่มีอำนาจหน้าที่ในการปฏิรูปและจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ต่อไป โอกาสนี้ทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมฉลอง 120 ปีพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเผยแพร่พระเกียรติคุณในฐานะทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักประชาธิปไตยผู้พระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรกแก่ปวงชนชาวไทยและในโอกาสที่ยูเนสโกประกาศสดุดียกย่องทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาศาสนาและศิลปวัฒนธรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รองเลขาธิการพระราชวังเชิญพระประทีปไปลอยณท่าน้ำโรงพยาบาลศิริราช วันนี้เวลา 18:11 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายดิษฐรวัชโรไทยรองเลขาธิการพระราชวังเชิญพระประทีปไปลอยณท่าน้ำโรงพยาบาลศิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร โดยพระประทีปมี2คู่2แบบคือพระประทีปดอกไม้สดเป็นรูปกลีบดอกบัวสีขาวทำจากกาบต้นพระพลึงซ้อน6ชั้นแซมด้วยดอกไม้สดชนิดต่างๆซึ่งฝ่ายพระราชฐานชั้นในประดิษฐ์ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายและพระประทีปประดิษฐ์จากขนมปังสีเหลืองเป็นรูปกลีบบัวซ้อน6ชั้นแซมด้วยดอกกุหลาบทำจากขนมปังซึ่งวิทยาลัยในวังหญิงประดิษฐ์ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ในโอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังเชิญพระประทีปไปลอยด้วย ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันนะครับมีคณะบุคคลทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนทั่วไปทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเดินทางไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่องพร้อมนำแจกันดอกไม้พวงมาลัยและสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววันอาทิกองงานผู้ตรวจราชการสำนักปลัดกรุงเทพมหานครกองพันทหารสื่อสารที่1รักษาพระองค์ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนเขตสาทรกรมสรรพาวุธทหารอากาศนายกสมาคมประชาสัมพันธ์โรงแรมทั่วประเทศองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์วิทยาลัยเทคโนโลยี IRPC นายอังกูลธนกานุวงศ์และนายฐานิชจันคำเยาวชนนักกีฬาปั่นจักรยานจังหวัดชุมพร นายวิเชษฐ์เกษมทองศรีประธานสถาบันวิทยาการพลังงานรุ่นที่ 3 และสถานีโทรทัศน์สปริงนิวส์พลตรีสาโรจน์เขียวขจีผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าพร้อมข้าราชการทหารและผู้ป่วยราชการสนามในโครงการกองทัพบกบำรุงขวัญพระมงกุฎเกล้าเติมใจให้ทหารหาญพร้อมครอบครัวครูอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีนะครับ